ต่อไปนะครับจะเป็นการบอกขนาดนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะสร้าง Center Line มาก่อนนะครับ เพื่อจะแสดงว่าตัว pipe เราเนี่ยนะครับมี center อยู่ตรงไหนนะครับ จะได้กำหนดระยะห่างระหว่าง center สู่ center ได้นะครับ ก็ให้มาในหมวดของ annotation นะครับ เลือกตรง Center Line นะครับ วิธีการเลือกนะครับ ก็ให้คลิกซ้ายนะที่ขอบชิ้นงานตรงนี้กับคลิกขวาที่ขอบชิ้นงานตรงนี้โทษทีนะครับ คลิกเมาส์ซ้ายทั้งคู่นะครับ ตรงนี้ก็คลิกเมาส์ซ้ายนะครับ คลิกเมาส์ซ้าย ตรงนี้ก็คลิกซ้าย คลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้าย คลิกซ้ายนะฮะโอเคไป จากนั้นคลิกที่เส้นนะครับแล้วก็คลิกปลายเส้นดึงออกมานะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะฮะ คลิกดึงออกมานะครับ ที่ปลายเส้นโค้งก็คลิกดึงลงมานะครับมันจะเป็นแค่นี้นะครับ จะได้ดูสวยงามนะครับจากนั้นก็จะมีที่รูเจาะด้วยนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไป ดูที่วิวอื่นครับ ตรงไหนจำเป็นอีกไหมโอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราสร้างเส้นวงกลม BCD มานะครับ ก็เข้าที่ Center Mark นะครับ คลิกที่วงกลมเลยนะครับ อย่างน้อย 3 วงนะฮะไม่ขึ้นนะครับ เลือกดู โอเค ได้แล้วนะครับในเบื้องต้นนะครับ เราก็จะได้เส้น BCD มา ได้เส้น Center Line มานะครับสำหรับวิวนี้ไม่จำเป็นนะครับเรานี้ไม่จำเป็นละเพราะเราดูรู้จากวิวนี้แล้วว่าเขาเป็นวงกลมเนาะ ตรงนี้ก็รู้แล้วนะครับ ลองดูครับ